โอเค สวัสดีค่ะ อยู่กับครูโบ๊ทนะคะ วันนี้ครูโบ๊ทก็จะมาแนะนำวิธีการส่งงานของพวกเรานะคะ ในห้องวิทยาการคำนวณป .หก เนาะ ก็มีหลายๆคนนะคะที่ยังส่งงานแบบผิดวิธีอยู่ ซึ่งตอนนี้ครูป๊อปนะคะ ต้องการให้เราส่งงานใน Padlet ของห้องใครห้องมันนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะครูป๊อปก็ได้แปะลิงก์การส่งงานไว้ในโน้ตนะคะของ ไลน์ แล้ว อ่ะ อันนี้นะคะคือหน้าจอ ไลน์ ของครูโบ๊ทนะคะอยู่ในห้องวิทยาการคำนวณเนาะ ก็ให้เด็กๆนะคะ คลิกที่โน้ตนะคะ อ่ะ เราจะเห็นได้ว่าครูป๊อปนะคะ ได้แปะลิงก์ของแต่ละห้องไว้แล้ว ตั้งแต่หกทับแปดนะคะ ไปจนถึงหกทับหนึ่งเลยนะคะ คือมีทุกห้องแล้วนะคะ แต่ว่านักเรียนเวลาส่งงาน นักเรียนจะต้องดูดีๆ ดูห้องดูทับของตัวเองดีๆนะคะ ว่าอยู่ทับอะไรนะคะ สมมุติว่าครูโบ๊ทอยู่ทับแปด ครูโบ๊ทจะส่งงานของป .หกทับแปดครูโบ๊ทก็มาคลิกที่ห้องส่งงานของป .หกทับแปดนะคะ ในลิงก์ Padlet นี้ได้เลย อ่า เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะเห็นหน้าของห้อง Padlet ตัวเองนะคะ สมมุติว่าตอนนี้เราเรียนถึงเรื่องการแก้ปัญหาโดยการใช้เหตุผลเชิงตรรกะ แล้วเราต้องการส่งงานเรื่องนี้นะคะ เราก็คลิกเข้าไปค่ะ อ่า อ่า บางคนนะคะจะปรากฏขึ้นหน้าต่างแบบนี้ก็คือว่าก่อนที่เราจะส่งงานทุกครั้งนะคะ นักเรียนจะต้องทำการล็อกอิน Gmail ก่อนค่ะ คือหน้านี้ปรากฏได้ว่านักเรียนยังไม่ได้ล็อกอินนะคะ ซึ่งการส่งงานของเราในทุกครั้งนักเรียนจะต้องมาล็อกอิน Google ก่อนนะคะ อ่ะ เข้ามาที่หน้า Google ค่ะ แล้วก็มาล็อกอิน Gmail ตรงนี้ค่ะ ลงชื่อเข้าสู่ระบบ แล้วกรอก Gmail ของเราได้เลยนะคะอ่ะครูโบ๊ทได้ล็อกอินแล้วเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราลองมาดูอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าเราสามารถเข้าส่งงานได้หรือยัง อ่ะ ลองกดกลับค่ะ แล้วก็กดเข้าใหม่นะคะ อ่ะ สำหรับคนที่ขึ้นหน้าต่างนี้นะคะ สามารถส่งงานได้แล้วค่ะ เพราะว่าเราได้ล็อกอินแล้ว อย่าลืมนะคะ ส่งงานทุกครั้งต้องล็อกอินทุกครั้ง อ่ะ แล้วก็เข้าไปที่กรอกข้อมูลฟอร์ม คำนำหน้าชื่อค่ะ เด็กหญิงตรงนี้นะคะ ชั้นเรียนเนี่ย คุณครูโบ๊ทอยากให้เด็กๆทุกคนนะคะ ดูดีๆนะคะ คุณครูโบ๊ทอยู่ป .หกทับแปด ก็ไปติ๊กที่ช่องป .หกทับแปด นะคะ อย่าสับสนห้องหรือว่าอย่าผิดห้องนะคะ เพราะว่าฉะนั้นถ้าเกิดนักเรียนลงผิดห้องแล้วนักเรียนจะหาชื่อยากนะคะ ว่าส่งหรือยังนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็กดเพิ่มไฟล์ตรงนี้จะเป็นการส่งงานแล้วนะคะ อ่า พอกดเพิ่มไฟล์เสร็จแล้วให้นักเรียนเลือกไฟล์จากอุปกรณ์นักเรียนได้ถ่ายรูปแล้วใช่ไหมคะ ถ่ายรูปพร้อมส่งแล้ว นักเรียนก็จะรู้ว่านักเรียนเอารูปนะคะ ไว้ที่ ที่ไหนนะคะอ่าสมมุติว่าครูโบ๊ทนะคะ ส่งโอเค สมมุติว่าครูโบ๊ทเนี่ยถ่ายไว้แล้วสองหน้ามันมีสองรูป เราจะทำยังไงถึงจะเพิ่มได้อีกครั้ง เราก็กดเพิ่มไฟล์อีกครั้งค่ะอ่าแล้วก็ใส่รูปที่สองของเราลงไป เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดอัปโหลดนะคะ โอเค เมื่อเรากดอัปโหลดไฟล์นะคะ เราส่งงานครบทั้งสองหน้าของเราแล้ว เราก็กดส่งได้เลยอ่าทีนี้เมื่อเรากดส่งเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราต้องการเช็คว่าเราส่งงานแล้วหรือยัง เราได้ทำการส่งงานแล้วส่งถึงครูโบ๊ทหรือว่าครูป๊อปหรือยังนะคะ ให้นักเรียนเช็คได้ที่นี่เลยค่ะ เข้าไปที่ห้อง Padlet ห้องใครห้องท่านนะคะ ก็คือหกทับแปดนะคะ ก็เข้าไปดูที่ตรวจสอบการส่งงานเรื่องการแก้ปัญหาโดยการใช้เหตุผลเชิงตรรกะ ถ้าเรื่องหน้าเป็นเรื่องอะไรนะคะ ก็จะมีคอลัมน์อีกคอลัมน์หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนคลิกเรื่องชื่อเรื่องให้ถูกด้วยนะคะ อันนี้เรานักเรียนจะตรวจสอบเรื่องการแก้ปัญหานะคะ โดยการใช้เหตุผลเชิงตรรกะว่าส่งครบไหมส่งหรือยังนะคะ ให้กดที่การตรวจสอบช่องนี้เลยค่ะ คลิกเข้าไปอ่าจะปรากฏหน้านี้นะคะ หลายคนจะสงสัยว่าอ้าวส่งไปแล้วทำไมถึงไม่เห็นอยู่ตรงไหนอ่าหนูส่งไปแล้วแต่หนูไม่เห็นรายชื่อของหนู นักเรียนดูดีๆนะคะ ดูตามเมาส์ครูโบ๊ทนะคะอ่านักเรียนเห็นไหมคะข้างล่าง ตรงนี้ค่ะป หกขีดหนึ่งอ่าลองคลิกเข้าไป อันนี้จะเป็นรายชื่อของคนที่ส่งงานแล้วของห้องทับหนึ่ง หกทับหนึ่งจะส่งแล้วสิบสี่คนอ่าอันนี้ถัดไปจะเป็นป หกขีดสองอ่าหกทับสองส่งแล้วสี่คน หกทับสาม แปดคน หกทับสี่ หกคน หกทับห้า สิบเอ็ดคน อันนี้ครูโบ๊ทสลับนะคะ สงสัยเบลอ อันนี้หกทับเจ็ด สิบสี่คน หกทับหก หกคน และหกทับแปด สิบสองคน นี่นักเรียนเห็นไหมคะว่าครูโบ๊ทส่งแล้วนะคะ ของหกทับแปดก็จะเป็นขึ้นล่าสุดอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือใครที่ต้องการหารายชื่อของตัวเองว่าหนูส่งหรือยังนะคะ ก็มาไล่ดูได้เลยนะคะ ในช่องตรวจสอบตรวจสอบรายชื่อคนส่งงานนะคะ แล้วก็มาดูได้เลยว่าเราอยู่ทับไหน แล้วก็คลิกที่ทับนั้นนะคะ แค่นี้เองค่ะง่ายๆสำหรับการตรวจว่าเราส่งงานเรามีรายชื่อการส่งงานไหมนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนนะคะสงสัยนะคะ สามารถ inbox ไลน์ครูโบ๊ทมาคุยส่วนตัวได้นะคะครูโบ๊ทพร้อมให้คำปรึกษาเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สงสัยอะไรถามได้เลยนะจ๊ะ ไปละจ้า บ๊ายบาย